อาชีพวิศวโยธาเนี่ยตกงานยากที่สุดในประเทศไทยแล้วครับ สิ่งที่น้องโกศินทร์เล่ามาเนี่ยน่าปวดหัวมากนะครับ เพราะถ้าน้องพูดเรื่องนี้เนี่ยใน สามสิบ ปีที่แล้วเนี่ยพี่ได้เห็นด้วยกับน้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าน้องไปเช็คยอดขายอสังหาตอนนี้ในประเทศไทยเนี่ยน้องจะพูดอีกอย่างนะครับ การมองเทรนด์อนาคตเนี่ยเขามอง สาม ปี ห้า ปีข้างหน้านะครับ ซึ่งประเทศไทยเนี่ยเป็นสังคมผู้สูงอายุนะครับ ถ้ามีแต่คนแก่เต็มประเทศเนี่ยใครจะซื้ออสังหาครับน้อง แล้วยอดขายอสังหาเนี่ยมันจะลดลงในระยะยาวนะครับ แต่ถ้าน้องไปซ่อมถนนพระรามสองเนี่ยที่ซ่อมร้อยปีก็ไม่เสร็จเนี่ย อันเนี้ยน้องไม่ตกงานอยู่แล้วนะครับ และอีกอย่างเนี่ยด้วยการมาของ เอ ไอ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันจะทำให้มีตำแหน่งงานเนี่ยเกี่ยวกับสองเรื่องเนี้เกิดขึ้นเยอะมากนะครับ แล้วคนก็จะเรียนวิศวโยธาน้อยลงเยอะนะครับ และสุดท้ายพี่ขอให้น้องโกศินทร์เนี่ยมีความสุขกับอาชีพวิศวโยธานะครับ